ต้องต้องมีพื้นที่แท็กนะ
โอเค
โอเคนะ
โอเค
มา เอาว่ามา เออ ชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไร ซึมเลยซึม แกงส้มแกงส้มครับใช้เสียงหน่อยครับ
แกงส้มพูดอีกทีครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอีกทีครับอีกที
โอเคครับโอเค
เก้าสิบครับ
เฮ้ยแกมีเด็กแกงส้มเหรอวะ
พี่แป๋วจะปีเข้าไหนครับ จะปีเข้าไปหาโดมครับ
ได้ไหม
โอเคนะต้องแท็กแท็กไปได้นะ ลองแท็กไปสุดดิแท็กไปสุดดิแท็กไปสุดดิเออ เออได้ได้ น้องพิมพ์นั่งตรงนี้นะ ค่าค่าตัวสาม
เออแอบไปตัวขนาดนี้จะแอบ รักกันเนาะ
ไม่ไม่ไม่ได้พยายามอย่าชนกล้องนะครับ อันนี้คือขยับขยับพิงมาไม่ได้แล้วนะครับ
เอาไม่ใช่ก็ได้ทำได้แล้ว
สีสีอ่ะสีเป็นสีตามขับนะเห็นว่าอะไรนะ
มันมีถ่ายให้ดูก่อน
มาพี่สับสีกันมา
เอ้ยน้องน้อง ปรับ
สลับสีได้ตาม
พร้อมนะคะจะบันทึกเทปแล้วนะคะเดี๋ยวขอเงียบนิดนึงนะคะ
โอเค
สุดไม่มีไฟลง ดิมไปเลยดิมไปเลยได้แล้ว อีกนิดนึงได้ไหมแหงนคมขึ้นหน่อย โน่นโน่นโน่นอ่ะ ได้ยังได้ยัง
ปิดเสียงโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ
ได้ยังได้ยังพอ
จัดให้พี่นิด